I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
โอ้
ครับ
เธอฉันอึ้ง ลำพึงมีเพลง
ก็ใช่ไงเราเพิ่งมีเพลง
ชื่อเพลงว่า
เขาออนมา2 วันแล้วค่ะ เธอต้องเจอ
เออแต่ก็เหมาะ
ต้องเจอ
ก็เหมาะได้ทักหน่อยดิ
เธอต้องเจอ
หากูอยู่เด้อ หากูอยู่เด้อ
โอเคเดี๋ยวไปฟังกันว่าลำพึงเขาจะถ่ายทอดมาเธอต้องเจออะไรยังไงนะจ๊ะไปครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ไปดูกันนะครับ อุ้ยสวย อ้าวคอสตูมที่ฉันเตรียมมาแต่ไม่เป็นไรบรรยากาศของเขมจิรา
ไม่เหลือความหวัง
โอ้
ความฝันลาไป
สวยเชียว
เรี่ยวแรงจะหา
เราลืมไปเลยเนาะว่าเขาเป็น AF นะจ๊ะ
ยใจ อีกวัน ฝากฝังชีวิต
อืม
ฝากหัวใจไว้ สุดท้ายเธอเหยียบย่ำมัน เธอไม่มีวันจะรู้และเข้าใจว่าทรมานเป็นเช่นไร
อืมอืม
เธอต้องเจออย่างที่ฉันเจอสักครั้ง เธอต้องโดนความรักความลวงทำร้ายใจ ชีวิตเธอต้องพัง
ยากนะถ้าไม่ใช่กรีนร้องอ่ะ
ทลายด้วยน้ำมือคนข้างกาย
คือเสียงละมุนอ่ะ
เธอจะต้องเจออย่างที่ฉันต้องเจอ
นี่มัน มันไม่เหมือนมันเหมือนเป็นดาราเกาหลีมาร้องเพลง
จึงจะเข้าใจ
<laughs> ไม่เหมือนกรีนเลยอะ เขาแต่งหน้าได้แบบว่าเก่ามาก โอ้
สวยสวย
เธอนึกออกไหม ยังคงจมน้ำค่อยๆหมดลมหายใจ เธอไม่มีวันจะรู้และเข้าใจว่าทรมานเป็นเช่นไร เธอต้องเจออย่างที่ฉันเจอสักครั้ง เธอต้องโดนความรักความลวงทำร้ายใจ
เขาสวยเกินอ่ะ
อืม
เพราะเราจำเขาว่าเป็นแบบว่าผีน้ำผึ้งเนาะ
ชีวิตเธอต้องพัง ทล
อืม
คือนางเป็นคนสวยอยู่แล้วแต่ว่าตอนเป็นผีเขาแต่งหน้าไง
าย ด้วยน้ำมือคนข้างกายเธอจะต้องเจออย่างที่ฉันต้องเจอ จึงจะเข้าใจ
แต่เสียงน้องพอนะ ไม่ได้ฟังเสียงน้องนานมากตั้งแต่ AF อะ
อื้อหือ
แต่ฝีมือการแสดงนางเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ ต้องชม
เขาเก่งตั้งแต่แรกแล้วตรงเนี้ย
แต่ไหนแต่ไร
เธอต้องเจออย่างที่ฉันเจอสักครั้ง เธอต้องโดนความรักความลวงทำร้ายใจ ชีวิตเธอต้องพังทลายด้วยน้ำมือคนข้างกายเธอจะต้องเจออย่างที่ฉันต้องเจอ
โอ้ย
จึงจะเข้าใจ
อันนี้คือตอนที่รำลึกระลึกชาติได้เนาะ
กูชอบรองเท้ามาก
สมศักดิ์ศรี
โอ้โห
ซีรีส์ที่รวมตัวนักแสดงกับนักร้องทั้งเรื่องเลิศไหมล่ะ
เลิศเลิศเลิศ
เลิศ
ชีวิตเธอต้องพัง
อะไร
ทลาย ด้วยน้ำมือคนข้างกายเธอจะต้องเจออย่างที่ฉันต้องเจอ
เห็นแล้วอยากแบบ ให้ พี่กินกับพี่รอนร้องด้วยกันแหละ
จึงจะเข้า
อื
เออเนาะแล้ว
ใ
ม
AF เหมือนกัน
จ
เขมจิราต้องรอด
ดีดีดี ดึดดึดดึดสอง
เธอต้อง เธอต้องเจอ
หากูอยู่นะ
<laughs> ก็เป็นอีก เพลงหนึ่งเนาะเป็นถ้ามุมของเราใช่ปะ
อืม
มันเหมือนเอาเพลงไทยกับเพลงสากลมารวมกันแล้วนักร้องเป็นเกาหลี <laughs> มาร้องอะไรอย่างเงี้ยมูดมันก็จะแบบว่า
อืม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 
มันแบบว่า ไปในทิศทางเดียวกันไม่ได้อะ
เห็นเขาสวยไงเธอเห็นเขาสวยไงเธอเห็นเขาสวยไง
<laughs> อย่างเงี้ยนึกออกวะ เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออแต่ว่าเขาทำมาแล้วเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยเพลงอ่ะ มันใช่นะ มันใช่ลำพึงเลยแล้วเราก็เข้าใจความรู้สึกลำพึงดีเลย อืม นะประมาณนี้ภาพรวมของเรา
สมศักดิ์ศรีจริงๆกับซีรีส์ที่รวมทั้งนักแสดงก็นักร้องที่ฉันพูดไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วทุกเพลงที่ออกมา ถ้าเราสังเกตให้ดีนะมันคือร้อยเรียงเรื่องราวในเข็มจิทั้งหมดให้มันอยู่ในเพลงตามความรู้สึกตัวละครนั้นๆแต่กับการเพลงอย่างเพลงของลำพึงเนี่ยเธอต้องเจอเนี่ย มันก็มาใช้ในชีวิตจริงได้นะอาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
เมื่อกี้ก็เหมือนกันจะหลุดโฟกัสเหมือนพี่วอคือน้องสวยคือกรีนก็สวยอะ
สวย
สวยแล้วเสียงกรีนอะหวานแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยมัน แต่สำหรับแชมป์นะแชมป์ขอเสริมอย่างหนึ่งคือพอเราย้อนอดีตชาติไปแล้วอะลำพึงไม่ได้เลวร้ายนะ
เขาไม่ได้เลวร้ายเลย
ถูกไหมเขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายฉะนั้นเนี่ยการดีไซน์
เขาโดนกระทำไง
การร้องอะให้มันดูออกหวานละมุนคือมันคือเป็นสไตล์ลำพึงอะเราว่าน่าจะใช่นะน่าจะใช่เดานะแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่ตั้งใจจะร้ายอะ ฉะนั้นเธอก็ต้องมาเจออย่างฉันสิอ่ะถูกไหมถูกไหม
อืมใช่
เดิมเขาไม่ใช่คนร้ายไง เออก็ใช่เนาะ
ก็จริง
นางจะมา fierce ตั้งแต่ต้นไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เป็นคน fierce นางเป็นคนแบบว่า
นางเลยมาค่อยๆค่อยๆมาหลอกเงี้ยเนาะ
เป็นคนดี เออ
ถึงเวลาทีจังหวะดีๆมาหลอกซะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ไม่ได้แบบว่ามาหลอกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย character คุม character ดีเชีย
อืมอืมอืม ก็ถือว่า ดีขอบคุณทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับแล้วก็น้องกรีนด้วยนะครับ
ครับ
ลืมเสียงน้องกรีนไปแล้วพอมาฟังอีกทีนึงเสียงเพราะ
ใช่ใช่
แล้วลุงบอกว่านางเก่งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะ
เธอเขาเก่งอะไร
แล้วเราจะจำภาพแสดงละครอย่างเดียวเนาะเออเราจะไม่ได้
แล้วนะ
ลืมไปแล้วว่าน้องเป็นนักร้อง
อืม
อืม
ก็ ดีที่ได้มา react ครับผมก็ขอบคุณเนาะทีมงานที่ทำเพลงให้น้องได้เรามาเจอกับผลงานของน้องอีกครั้งหนึ่ง
น้องดีใจนะจะว่าน้องต้องดีใจแน่เพราะว่า
ใช่ได้กลับมาร้องเพลงเนาะ
สิ่งที่เขาชอบเนาะได้ทำ
ครับก็ฝากไปด้วยนะครับกับช่อง 64 Million Channel นะแล้วก็ฝากเพลงของลำพึงด้วยนะ
64 Million Channel นะครั บ เป็นกำลังใจให้กับน้องกรีนนะครับขอให้เป็นที่รักของคนมากยิ่งขึ้นด้วย
เพลงมันสุดยอดจริงๆชอบชอบชอบ
บ๊ายบาย
ไม่เหลือความหวัง ความฝันลาดไป หมดเรี่ยวแรงจะหายใจ อีกวัน ฝากฝังชีวิตฝากหัวใจไว้ สุดท้ายเธอเหยียบย่ำมัน เธอไม่มีวันจะรู้และเข้าใจ ว่าทรมานเป็นเช่นไร